สวัสดีครับ ชาวพลังจักระ พลังธรรมชาติทุกคน ผมนักจิตวิทยาพลังจิต ผู้ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่แก่นแท้ของพลังภายในที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เคยไหมครับที่รู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรบางอย่าง ยังไม่สามารถก้าวไปถึงจุดที่คุณฝันไว้ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและทรงพลังมาแบ่งปันครับ เรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับชีวิตไปตลอดกาล ช่องของเราพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ช่องที่สอนเรื่องพลังจิตเท่านั้น แต่เป็นพื้นที่ที่คุณจะได้ค้นพบพลังแห่งความตั้งใจ พลังที่สามารถเนรมิตชีวิตในแบบที่คุณต้องการได้จริง ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังนี้อยู่แล้ว เพียงแต่ยังไม่รู้วิธีปลุกมันขึ้นมา วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางอันแสนมหัศจรรย์นี้ไปด้วยกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ผมก็เป็นเหมือนกับวัยทำงานหลายๆคนครับ ชีวิตวนเวียนอยู่กับกิจวัตรประจำวันอันแสนน่าเบื่อ ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้าน ทานข้าว นอน วนอยู่แบบนี้ซ้ำๆ ความฝันวัยเด็กที่เคยสดใสเริ่มเลื่อนรางลงไปทุกที ผมรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองติดอยู่ในวังวนที่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ งานที่ทำก็ไม่ได้เติมเต็ม passion ในชีวิตก็ไม่มี เวลาจะทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด มันเป็นความรู้สึกอึดอัดที่กัดกินใจอยู่ตลอดเวลา ผมเฝ้าถามตัวเองเสมอว่านี่คือทั้งหมดของชีวิตแล้วจริงๆ หรือ ผมเชื่อว่าหลายๆ ท่านที่กำลังรับชมอยู่นี้ อาจจะเคยสัมผัสกับความรู้สึกเหล่านี้เช่นกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ผมรู้สึกอ่อนแอที่สุด ทั้งทางร่างกายและจิตใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชีวิตผมก็ได้พบกับจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ผมบังเอิญได้ไปเข้าร่วมงานสัมมนาเล็กๆ เกี่ยวกับการพัฒนาจิตใต้สำนึก และนั่นคือครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่า พลังจิตและจักระอย่างจริงจัง ได้ความที่ผมอยากจะหลุดพ้นจากสภาวะเดิมๆ ผมจึงตัดสินใจลองเปิดใจศึกษาดู ผมเริ่มหาข้อมูลเพิ่มเติม อ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ ดูวิดีโอต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องพลังงานภายใน มันเหมือนกับจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆบอกกา และผมลูกล้วนไปเห็นคำตอบแล้ว แล้วกำลังเจาะข้อมูลมา ต่อเติมกันจนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ผมเริ่มเข้าใจว่าพลังที่เราตามหานั้นไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่กับเรามาตลอด เพียงแค่เรายังไม่รู้วิธีปลดล็อกมันออกมาใช้ เท่านั้นเอง หลังจากนั้นผมก็เริ่มฝึกฝนอย่างจริงจังครับ ผมเริ่มจากการทำสมาธิ ฝึกกำหนดลมหายใจ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับจักระทั้งเจ็ดในร่างกายของเรา แรกๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ จิตใจวอกแวก สมาธิไม่นิ่ง แต่ผมก็ไม่ย่อท้อ ผมฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเช้า สาย บ่าย เย็น ผมพยายามเชื่อมโยงตัวเองกับพลังงานธรรมชาติรอบตัว ฝึกการรู้สึกถึงพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย และที่สำคัญที่สุดคือการตั้งใจแน่วแน่ว่าจะใช้พลังนี้เพื่อสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิต ผมจำได้ว่าวันแรกที่ผมสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไหลเวียนในร่างกาย มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งมาก เหมือนกับมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่านทุกอณูของร่างกาย ผมรู้สึกถึงความสงบสุขที่แท้จริง และความเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวผมเอง การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทำให้ผมเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ครับ โลกสองใบที่เคยดูเหมือนจะแยกขาดจากกัน ตอนนี้กำลังรวมกันเป็นหนึ่งเดียว โลกแห่งความเป็นจริงที่เคยมีแต่ความวุ่นวายและความเครียด เริ่มถูกเติมเต็มด้วยพลังงานบวกและโอกาสใหม่ๆ ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าความคิดของผมมีความคมชัดมากขึ้น การตัดสินใจต่างๆก็แม่นยำขึ้น ความรู้สึกด้านลบที่เคยกัดกินใจค่อยๆจางหายไป ผมเริ่มมองเห็นทางออกสำหรับปัญหาต่างๆที่เคยคิดว่าไร้ทางแก้ไข ผมเริ่มมีพลังงานในการทำงานมากขึ้น ความเหนื่อยล้าที่เคยเป็นก็หายไปราวปลิดทิ้ง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เพราะผมเริ่มเข้าใจและยอมรับในตัวเองมากขึ้นนั่นเอง มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังปรับจูนให้เข้ากับความถี่พลังงานของผม มันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์และน่าเหลือเชื่อจริงๆ ครับ แต่สิ่งที่ผมภูมิใจและอยากจะเน้นย้ำมากที่สุดคือ พลังแห่งความตั้งใจ ครับหลังจากที่ผมเข้าใจหลักการของพลังจักระและการเชื่อมโยงกับพลังงานธรรมชาติแล้ว ผมก็เริ่มนำหลักการนี้มาใช้กับการตั้งเป้าหมายในชีวิต ผมเริ่มตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะสร้างชีวิตในแบบที่ผมต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่สุขภาพ ผมเริ่มวาดภาพความสำเร็จในใจอย่างชัดเจนทุกวัน ผมมองเห็นตัวเองในบ้านหลังใหญ่ที่ผมฝันไว้ เห็นตัวเองมีอิสระทางการเงิน ได้ใช้เวลากับคนที่รัก ได้ทำในสิ่งที่ผมมีความสุข ผมรู้สึกถึงอารมณ์ของการได้เป็นเจ้าของสิ่งเหล่านั้นจริงๆ การทำเช่นนี้ทุกวันทำให้พลังงานของผมสั่นสะเทือนในความถี่เดียวกับสิ่งที่ผมต้องการ มันเหมือนกับการส่งสัญญาณออกไปสู่จักรวาล และจักรวาลก็ตอบสนองกลับมาด้วยการนำพาโอกาส ผู้คน และสถานการณ์ต่างๆ มาให้ผม และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เกินความคาดหมายครับ โอกาสทางธุรกิจที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มา ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์ ผู้คนดีๆ ที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุน ก็เดินเข้ามาในชีวิตผมอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมตั้งใจไว้ เริ่มต้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทีละน้อย ผมได้งานที่ผมรัก ได้ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการช่วยเหลือผู้คน ได้มีอิสระทางการเงินมากขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ ผมได้สร้างความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเองและคนรอบข้าง การที่ผมสามารถสร้างชีวิตที่ต้องการด้วยพลังแห่งความตั้งใจ มันไม่ใช่แค่ความเชื่อลมๆแล้งๆ แต่มันเป็นความจริงที่ผมได้สัมผัสและพิสูจน์มาด้วยตัวเอง ผมรู้สึกขอบคุณทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้น และผมอยากจะบอกว่าคุณเองก็สามารถทำได้เช่นกัน ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการดูครับ ชีวิตที่ปราศจากความกังวล ชีวิตที่คุณสามารถตื่นขึ้นมา พร้อมกับรอยยิ้มได้ทุกเช้า ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข ความสำเร็จ และความหมาย มันเป็นไปได้จริงครับ เพียงแค่คุณเปิดใจเรียนรู้ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงาน ภายในตัวคุณเอง และใช้พลังแห่งความตั้งใจ ของคุณอย่างเต็มที่ ทุกๆสิ่งที่คุณปรารถนาสามารถเป็นจริงได้ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต ไม่ว่าคุณจะเคยผิดหวังมามากแค่ไหน ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ภายในตัวคุณ และเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ การเดินทางสู่การค้นพบพลังภายใน อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปครับ มีบางช่วงที่ผมรู้สึกท้อแท้ สงสัยในตัวเอง แต่ทุกครั้งที่ผมหลับตาลง และเชื่อมโยงกับพลังงานภายใน ผมก็สัมผัสได้ถึงความสงบสุขที่แท้จริง มันเป็นความสงบที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใด ๆ มันเป็นความสงบที่อยู่ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของเรา ผมอยากให้คุณได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้ครับ ความรู้สึกที่ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง ความรู้สึกที่ว่าคุณมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัด เมื่อคุณค้นพบความสงบภายใน คุณจะพบว่าโลกภายนอกก็สงบตามไปด้วย ปัญหาต่างๆที่เคยมองว่าใหญ่โต ก็จะเล็กลงไปในทันที และนี่คือทั้งหมดที่ผมอยากจะแบ่งปันในวันนี้ครับ ผมหวังว่าเรื่องราวของผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นการเดินทาง ค้นพบพลังจักระ และพลังแห่งความตั้งใจภายในตัวคุณเอง หากคุณพร้อมที่จะปลดล็อคศักยภาพที่ซ่อนอยู่ และสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่าลืมกด subscribe ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติของเรานะครับ กดไลค์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณอยากจะเห็นคอนเทนต์อะไรอีก หรือมีเรื่องราวอะไรอยากจะแบ่งปันบ้าง ผมยินดีที่จะรับฟังทุกความคิดเห็น และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปข้างหน้า ผมเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วเรามาสร้างชีวิตในฝันไปด้วยกันนะครับ